เอริก เทนฮาก กุนซือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดออกมาเปิดใจหลังพาทีมแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้คาบ้านในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดล่าสุด ผลการแข่งขันแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแพ้แมนเชสเตอร์ซิตี้ 0-3 เทนฮากกล่าวว่าเราเล่นดีในครึ่งแรก แต่ฉกฉวยโอกาสไว้ไม่ได้ครึ่งหลังเน้นบุกจึงเสียประตูที่ 2 จะแก้เกมก็ไม่ทันแล้ว ครึ่งแรกเราเล่นได้ดีมาก และป้องกันได้ดีมากเรามีโอกาสที่ดี แต่เราน่าจะฉกฉวยประโยชน์ให้ได้มากกว่านี้ และจากนั้นจุดโทษก็เปลี่ยนเกมไปเลย เราต้องเล่นเกมรุกในครึ่ง หลังเราต้องการเล่นให้กระชับมากขึ้น เรารู้ว่าพวกเขาจะไล่เพจเราดันสูง และเล่นบอลแบบไดเรกเราเสียประตูที่ 2 เร็วเกินไป และเมื่อคุณพยายามเล่นเกมรุก และต้องทำงานหนักเราจึงเปลี่ยนตัวเพื่อนำพลังใหม่ๆเข้ามาแต่ก็ทำอะไรไม่ได้เลยในจุดนั้นพอเราตามหลัง 0-3 และเหลือเวลาแค่ 5 นาที